แม่ฮักมาจาก มหาสารคามครับ พร้อมแล้วมานี่ ลูกสาวหลาพร้อมขึ้นเวทีครับ ฉลอง เพลงพอตัวยืนหนึ่งมาแรง ยืนหนึ่งแมนเขายืนเมาไม่ได้ติดหนึ่งมาแรงครับ ครบ1 ล้านวิวแล้วครับพี่น้องครับหลังบ้านครับ
ใช่ไหมชุดเข้าเมื่อกี้ ในสองเจ้านี่ อ๋อที่มือเรานะเราเอาผ้าปกนะว่า เป็นยังไงบ้างครับเป็นจะหักกระดอกกระเดียเจ๊
<laughs> เดี๋ยววันนี้ พอออกแล้วร้อยวันนี้เดี๋ยววันนี้ลูกสาวสิลองแก้ครับถ้าติดตามครับถ้าฟัง มือใดนั้นรอติดตามทั้งความเคลื่อนไหวทั้ง YouTube นะครับทั้งช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มาแล้วครับมาแล้วครับสวัสดีครับน้องป๊อปสุชาดา
ค่ะบ่ได้เห็นตั้งโดน
ครับ ครับ
อยู่ดีมีแฮง
จ้า พูดละพูดละมาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เพลงลิขสิทธิ์จบแล้ว
อย่างนี้ยืนหนึ่งแมนเขาเป็นบ่นี่ มายืนหนึ่งแมนเขาใช่ไหม
มาแรงอยู่
มายืนคู่ไป
มาแรงจะมาแทรกทางลาดอก
สู้ลาก็ไม่ได้ ทำไมหนูต้องแรงกว่า
เป็นไงงามบ่ลูกสาว
ติดหนึ่งมาแรง5 วิจ้ะแม่นจ้ะ
ติดหนึ่งมาแรง5 วิจากวงอิง เรียกคักบ่เอาติดหนึ่งมา ติดหนึ่งมาแรง5 วิจาก
คือสมได้หลายใช่หรือมือเนี่ยแต่ว่ามืออื่นกว่าเพิ่นกี่หลายลูก เอาเด้อครับพี่น้องผู้ใดยี่กี่ครับทำมาไหนอุ๋งอิงครับ ของพ่อโจก็ต้องหลายแท้ท่านมือเนี่ยท่าน
อายะตัวมันนี่มาไล่พ่อเพิ่น
เขาเป็นยังเหลี่ยมยากๆเต็มดินเต็มบ้านเขาตอบแกงหมด แต่ละมันเหลี่ยมหลายบทเนาะ นี่แกว่าคือแนวทวง
เดี๋ยวเขาว่า
เขาบอกของของเลย
มาแล้วมาแล้ว
ปาด ปกติสุมือนี่ อายกันใส่ก้อนนีลาสิขึ้นบ่ทันได้แต่งหน้านะครับ มื้อนี้ มาจากไหนก็ยังได้แต่งหน้าก่อนหมู่
เขาก็ขึ้นตั้งแต่ฉากแรก
โอ้ย บักลาบักลา บักลาหมันมาเลยเด้มื้อนี้
มาแรงอยู่ มาแรงแต่บ่แซงทางกูดอก
พ่อก็ยอมอยู่
บ่ยอมพี่น้องบ่ยอม
เอาคือว่าทั่วโลกก่อน ทั่วโลกเรื่องใดลูก ลงเรื่องใด
สัมผัส
สัมภาษณ์บ้านเลยเป็น
สัมผัสเดี๋ยวพ่อสัมผัสหลายคนเห็นพ่อ
โอ้เพิ่นไม่ว่าไง
ว่าแล้วว่าแล้วว่าสูงเป็นเด็กน้อย
พ่อยังลง ว่าเลย
มาลงมาลาบอกว่า
อันที่ว่า
อีกก็เห็นอยู่ แล้ว
ไม่ได้ว่าจะได้กับพี่พี่ไม่ได้ว่าได้ก่อนเอซี่ว่าได้ก่อน เดี๋ยวเป็นคอนเทนต์ซื้อไปเลี้ยงหาพี่
เป็นคอนเทนต์แต่ว่า FC เพิ่นบ่เข้าใจ บอกแล้วว่า ลานั้น
อ๋อ ไม่เป็นไรเป็นคอนเทนต์ซื้อเลี้ยงอันหาวิไอ้พ่อขนาดวิเรื่องหนูว่าให้เป็นเรื่องบอก
สาวมือยาว
อ๋อ ครับ
ว่าเป็นยังดอกลูก
ว่าเป็นอันดอกครับพี่น้องครับเพื่อความบันเทิง
เพื่อความบันเทิงนะคะ พี่น้องฝากพี่น้องทาง YouTube
แต่ว่าตอนนี้ครับ หลังบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงขณะนี้เวลา 5:40 นะครับ 5:40 5:40 นะครับ ตอนนี้ผลงานเพลง ยืนหนึ่งเป็นเขายืนว่าไม่ได้
ดอกลูก
970,000นะครับหน้าบ้านครับ
หลังบ้าน หน้าบ้าน970,000
ไปหาเงี้ยใครหมด
หลังบ้านอะไรหลังบ้าน
หลังบ้าน1 ล้านแล้วครับหลังบ้าน1 ล้านแล้ว
พ่อแม่
แม่ครับพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะครับที่นะครับบักลาพ่อ
ครับปังๆลูก
ลาแล้วกันครับลูกลาคือเพิ่นว่าลาเพิ่น
ใจกำลังใจ
คือเพิ่นว่าลา เพิ่นพาพ่อมานะเพิ่นว่า
พี่น้องวิ่งกันหน่อยมูดีดี
พ่อพาเพิ่นมาเด้เพิ่นก็ต้องพาพ่อสู้ไปเด้
บาท จูดี้ว่าเพิ่นจะบ่คิดตังค์ได้คันว่า2 ล้านวิว
หนึ่งวัน
1 วัน 2 ล้านวิว
เอาบ่แน่ อะ
จูดี้จะไม่คิดตังค์เลย
โอ้แม่แม่
เอาพี่น้องไปเบิ่งต่อครับเอิ้นฮักนางเอกน้อยกับยืนหนึ่งแม่นเขา
ไปเชื่อหลานนะนะเขาคืออะไรพี่
เอานั่น เสื้อหลานนะเขาคืออะไรพี่ให้พนักเพิ่นว่า
สองมือไปเลยไปได้บ่จ้ะ
สองมือเขาแถมเนี่ยเตี้ย
ลาได้อยู่แล้วนี่
ตอนนี้จักวิวแล้วตอนนี้
อุ้ย15 ล้านแล้ว
เออต้องมีหูก่อนความบ่เนี่ย
นะครับบ้านฮักอุ้งอิงพ่อแม่แม่ทุกคนล่ะนะครับที่
ต้องมีหู
ปันวิวซอยกันซึ่งประตูบันหักทั้งสองเพลงเพิ่นฟังกันไปฟังกันมานะครับผมบอกเลยว่า
มันมีหลายเคียง
อย่าให้มาเป็นการแข่งขันยังไงก็ค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดยังไงก็พ่อลูกอยู่แล้ว นะครับแล้วก็แบบ
ให้เป็นการสนับ
พอได้ฮอลแลนด์วิวแล้วมีว่ารู้สึกยังไง
หัวอยู่กับปล่อยเขาอีกได้ไหม
มันก็ตามแผนจริงๆเนี่ยตามแผนดีๆเพราะว่าตอนไปเห็นว่าเขาบอกกันว่าให้ลูกติดหนึ่งมาแรงนะแล้วเราติดมาแรงหนึ่งหมดทั่วไปมันหายากมากเลย
ช่องเดียวติดหนึ่งมาเลี้ยงสองอย่างเนาะชู
ยอดมากถือว่า
บัว
ลำเพลิน
เป็นไปตามแผนมาก
รุ่นจนรับอันดับกับพวกขึ้น กูรู้แล้วมันจะขึ้นปานไหนเนาะบัดนี้เปิดไว้เทียหนึ่งหนึ่งเสือ
ไปแล้วครับลูกสาวขึ้นเวทีแล้วพร้อมขึ้นเวทีแล้วครับ เพื่อโชว์บนเวที อยู่ บ้าน อยู่วัด นะครับเนืองจำนงนะครับบ้านบึ้งครับ ลูกสาวมันก็มอบมาไล่พอมันได้ติดหนึ่งมาแรงไปบึงมาไล่เพิ่นเลย
เปิดยัง
นี่
มาแล้ว นวดแจกกันของเพียงเห็นว่า
ติดหนึ่งมาแรง5 วิจากน้องอุ๋งอิ๋ง
วันนี้คำมาวันนี้มันทักมาอีกว่าก็ได้สิฟื้นมานะก็ได้เอากันไปเป้าน้ำอยู่
เออ
นั่นแล้ว วันนี้ติดมาแรงเลยเห็นป่ะ
เอาแต่ที่บอกไปพี่น้องเนี่ย
ทั้งคาถาดิคาถาดิพอโจเห็นว่าท่องคาถาอิงมาอิงเห็นป่ะ40
เอาอีก
50 40 กว่านาทีมากเลย นี่ดี เอาแซ่บคือว่าโคเวอร์มวนแท้ เขาว่าไปเช็คทราบว่ามวนแท้ ไปในงานคือว่าโคเวอร์เพียงบนจุดบนแต่เขาว่า
ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่ขอบคุณครับ รอบนี้290 บาทครับมืออื่นผู้ใดมาก่อนมืออื่นมี
มือลำยองน้องหินหาว
ลำยองน้องหินหาวเนาะ ครับ
แต่ว่ามือนี้ลำใจมาแล้ว
ไหน
ขอบคุณเจ้าภาพ
คนละลำไยนี่ก็ได้
โอ้หลายเดี๋ยวได้ถ่ายรูปครับเดี๋ยวช่วงงานถ่ายรูป
เอาครับมืออื่นอย่าลืมอย่าพลาดครับพี่น้อง FC ทางLG ปลวกแดงครับอย่าลืมอย่าพลาดครับมืออื่นนะครับแล้วก็ยังมีกลุ่มปิดอยู่นะครับศิลปินรับเชิญลำยองหนองหินหาวครับยืนบนเวทีนะครับทางพี่น้องทาง LG ปลวกแดงระยองเด้อรวมถึงโซนละแวกใกล้เคียงมอวินพุละนะครับ ทางระยองชลบุรีนะครับเหมือนเดิมเหมือนเคยครับ
ก็บอกแล้ว อย่าไปเชื่อ
โอ้ยกำลังสิมาอย่างมาเอา
มันหลอก มันหลอก เอามาหลอกซื่อๆเป็นตัวหลอก
ไปแล้วครับอีหลาขึ้นเวทีแล้วครับ เอาขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทางช่องเสี่ยบี้เด้อฝากดันช่องเสี่ยบี้ให้ถึงแสน Subscribe ครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ